สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ จะ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ ใช้รถยนต์ ISUZU TFR นะครับ ที่เป็นแบบ มือหมุนกระจกนะครับ จะมาแนะนำ นะครับ ในการ เปลี่ยนนะครับให้เป็นแบบ กระจกไฟฟ้านะครับ ซึ่ง รถผมก็ ตอนแรกก็เป็นแบบ ใช้มือหมุนนะครับ ทีนี้ก็ เปลี่ยนเป็นแบบกระจกไฟฟ้าเลยนะครับ ซึ่ง การเปลี่ยนอุปกรณ์ก็จะมี ชุด เฟืองรางยกกระจกนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ สายไฟ สวิตช์นะครับ สวิตช์ในการ เลื่อนกระจกขึ้นลงนะครับ ที่มา รีวิวแนะนำเพื่อนๆก็คือ ตั้งแต่เปลี่ยนมา เกือบจะได้10 ปีแล้วนะครับก็ใช้งานปกติดีนะครับ สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิม สำหรับเพื่อนๆที่ คิดจะเปลี่ยนนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ มาดูการทำงานนะครับ ก็หลังจากเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ เลื่อนขึ้นลง อีกฝั่งหนึ่งก็ มี สวิตช์เลื่อนขึ้นลง นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับฝั่งคนขับก็จะมี สวิตช์ เลื่อนขึ้นลง ซ้ายขวานะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งก็มีสวิตช์เหมือนกันนะครับ ชุด รางชุดเฟืองรางยกกระจกไฟฟ้า ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นแบบกระจกไฟฟ้าซึ่ง ตามร้านประดับยนต์หรือใน ร้าน ช็อปออนไลน์ก็จะมีนะครับเป็นชุดเฟืองตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นแบบ กระจกไฟฟ้า เราก็ซื้อยกชุดมาใส่เลยนะครับ การติดตั้งก็ ให้ ทางร้านนะครับ ในการ ช่วยติดตั้งนะครับ เพราะว่าต้องได้เดินสายไฟ ประกอบเปลี่ยนชุดเฟืองรางยกกระจกนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ คิดจะเปลี่ยนนะครับ ก็ เพื่อความสะดวกสบาย ก็ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ สำหรับส่วนตัวของผมแล้วผมว่า เปลี่ยนแล้วมัน สะดวกสบายกว่าเก่านะครับ ก็ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำ มาฝากเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆที่ยังรักยังใช้รถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตาม เป็นกำลังใจ ให้กับ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ มือใหม่ นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีสาระอะไรดีๆเรื่องราวอะไรดีๆมาฝาก ก็ ฝากติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ